นักการเมืองอันดับสามเล่นเบสบอล ปล้นแกมขโมย กลิ้งแกมคลาน นักการเมืองอันดับสองเล่นบาสเกตบอล ขวางทางคนชิงเอาเปรียบ นักการเมืองอันดับหนึ่งแทงสนุ้ก ไม้เดียวยิงเกลี้ยงล้มทั้งโต๊ะ บทที่สี่ พี่ใหญ่ขอเชิญ คุณพี่ไม่เจอกันตั้งนานนะครับ ไม่มีธุระ ไม่มีธุระอะไรหรอกครับ แค่โทรมาทักทายเฉยๆ อ้อ อีกเรื่องหนึ่งคือ ไม่ทราบว่าพี่พอจะให้เกียรติได้ไหม วันพุธหน้าผมจะจัดงานวันเกิดห้าสิบปี โห ห้าสิบปีแล้วหรือนี่ รัฐมนตรีหวังแซงยกเสียงสูง ยินดีด้วย ยินดีด้วย แล้วก็หยุดคิดสักครู่ เออ คือวันเกิดทั้งทีฉันก็ต้องไปสิ เมื่อวางสายรัฐมนตรีหวังทำหน้าย่นกับภรรยา แล้วพูดว่า เจ้าเมิ่ง ญาติผู้น้องของผมคนนั้นน่ะ ร้อยวันพันปีไม่เคยโทรมาหา นี่ยังไม่ตาย คุณนายหวังทำเสียงฮึดฮัด งานการก็ไม่รู้จักทำ ก็ยังมีปัญญาอยู่มาครึ่งร้อยนะ ไม่รู้จะมาไม้ไหนอีก แต่ว่าต่อจากนี้อาเมิงก็ไม่มีลูกไม้ให้ใช้แล้วจริงๆ เขาโทรหาท่านประธานจาง ท่านประธานจางหรือครับ ผมเองอาเมย ไม่เจอกันตั้งนาน โทรมารบกวน ขออภัยด้วยจริงๆ ก็ไม่กล้าโทรหาท่านเลย หลายปีนี้ท่านก็ไต่สูงขึ้นเรื่อยๆ ขณะนี้บริษัทก็เข้าตลาดหุ้นแล้ว ผมยังทำงานรับจ้างอยู่เลย แต่ก็อยู่มาครึ่งร้อยแล้วนะครับ วันพุธหน้าจะจัดงานเลี้ยง โถเอ๋ย ก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือนะครับ อย่างท่านรัฐมนตรีหวัง ใช่ครับ ท่านรัฐมนตรีหวังนั่นแหละ ท่านจะมาแน่นอนครับ ท่านรับปาก เองด้วยซ้ำ ไม่เชื่อ ท่านประธานลองโทรไปถามท่านดูก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของท่าน เลขาของท่านคือ อ้อ ขอบคุณครับ แล้วผมจะคอยนะครับ เมื่อวางหูอาเมิ่งก็ต่อสายถึงท่านผู้แทนถง ท่านผู้แทนถง ผมแซ่เมิ่งนะครับ สงสัยคุณจะจำผมไม่ได้แล้ว เราเคยพบกันในงานแต่งลูกสาวท่านรัฐมนตรีหวังเมื่อสิบปีที่แล้ว จริงสิ เมื่อเร็วๆนี้ ท่านรัฐมนตรีหวังฝากความคิดถึงท่านด้วยครับ ครับ ผมจะเรียนให้ท่านอย่างแน่นอน อันที่จริงแล้ว พวกคุณอาจมาพบกันเองก็ได้นะครับ ในวันพุธหน้า ผมจะเป็นเจ้าภาพจัดงานวันเกิด ท่านรัฐมนตรีหวังก็มา แล้วท่านประธานจาง ใช่ครับ ท่านประธานจางท่านนั้นแหละ ไม่มีธุระอะไรกันหรอกครับ แค่พบปะสังสรรค์ ท่านประธานจางก็ชื่นชมคุณมาก อยากทำความรู้จัก เยี่ยมไปเลยครับ ปรากฏว่ามาครบทุกคน วันพุธ ณ ภัตตาคารหงฟ้า รถเบนซ์สีดำจอดเรียงเป็นขบวน พนักงานขับรถทุกคน นอกจากจะได้ซองแดงซองใหญ่กันถ้วนหน้า เจ้าภาพยังเปิดโต๊ะพิเศษกับอาหารชั้นดีมารับรอง รถหรือ ไม่เป็นไร รับรองไม่มีหาย พี่ฉินจัดเลี้ยงอยู่ที่นี่ทั้งคน ยังจะมีใครกล้าขโมยรถอีกหรือ ตำจะถูกตำรวจจราจรลากไปไหม รับรองไม่มี รถของรัฐมนตรีหวังไม่มีใครไม่รู้จัก ต่อให้ไม่รู้จักก็ย่อมมีพี่น้องคอยบอก ลองคิดดู งานเลี้ยงของอาเมิ่งช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน เรามาลองนับดู มีผู้ใหญ่ทางการ อย่างท่านรัฐมนตรีหวัง มียักษ์ใหญ่แห่งแวดวงธุรกิจ ท่านประธานจาง มีผู้แทนราษฎร ท่านผู้แทนถง ทั้งยังมีเจ้าพ่อวงการนักเลง พี่ฉิน อาเมิ่งนี้เก่งแท้ ตัวเขาเองไม่ได้มีภูมิหลังฐานะอะไรเลย ถึงได้ถึงกับได้ชื่อว่าไม่มีสัมมาอาชีพ ไม่รู้จักทำงานทำการ ทำไมจึงสามารถเชิญบุคคลสำคัญเหล่านี้ได้ เพราะเขารู้จักใช้ประโยชน์จากความเชื่อมโยงทางมนุษยสัมพันธ์ และเริ่มต้นจากจุดเพียงจุดเดียว นั่นคือท่านรัฐมนตรีหวัง มีน้ำใจ มีผลประโยชน์ มีอิทธิพล รัฐมนตรีหวังรู้ดีอยู่แล้วว่าคนอย่างอาเมิ่งนั้นเป็นอย่างไร เป็นคนที่ตนเองควรยิ่งอยู่ห่างเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ถึงอย่างไรญาติก็คือญาติ คนเขาไม่มารบกวนคุณตั้งหลายปีแล้ว อีกอย่างคราวนี้ก็แค่เชิญคุณไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดครึ่งร้อยของเขา อย่างนอบน้อมเท่านั้นเอง ตามธรรมเนียมแล้วคุณจะปฏิเสธได้หรือ เอาล่ะ รัฐมนตรีหวังรับปากจะมาแน่แล้ว อาเมิงเริ่มลงมือกับท่านประธานจาง คนในแวดวงธุรกิจนั้นต้องการผูกสัมพันธ์กับนักการเมืองที่สุด ต่อให้เขาจะเคยเจออาเมิงเพียงแค่ครั้งเดียว แต่วันนี้อาเมิงบอกว่าไม่เชื่อโทรไปถามท่านรัฐมนตรีหวังดูได้ อาจถึงขั้นบอกเบอร์โทรให้ เขาจะโทรไปถามจริงหรือ และเขาจะไม่เชื่ออาเมิงได้หรือ คราวนี้ยักษ์ใหญ่แห่งการเมืองและธุรกิจทั้งสองก็ได้ตัวแล้ว ท่านผู้แทนถงต่อให้ไม่มีความจำเป็นต้องตีสนิทกับรัฐมนตรีหวัง แต่การเลือกตั้งย่อมต้องทำความรู้จักกับผู้คนให้มากอยู่แล้ว การคบหากับยักษ์ใหญ่ในแวดวงธุรกิจย่อมเป็นประโยชน์กับการระดมทุนสำหรับการลงสมัครรับเลือกตั้งในอนาคต ย่อมตอบตกลงอย่างง่ายดาย ส่วนพี่ฉินน่ะหรือ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย การคบค้าสมาคมกับผู้มียศมีตำแหน่ง ย่อมสามารถเพิ่มอิทธิพลให้กับตนและพวกพ้อง มีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสีย เขาก็ต้องไปอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะเดาเอาว่าการจัดเลี้ยงที่ไม่ธรรมดาครั้งนี้พี่ฉินเป็นคนจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์พี่ฉินนั่นแหละเป็นเจ้าภาพตัวจริงตั้งแต่ต้น เพียงแต่ใช้ให้อาเมิ่งเป็นคนออกหน้าดำเนินการเองแทนเท่านั้น จุดเริ่มต้นของการฮั้ว ทีนี้นักการเมือง นักธุรกิจ นักเลง และผู้แทนราษฎรก็นั่งโต๊ะเดียวกัน ปกติพวกเขาไม่ควรชุมนุมกันได้ง่ายดายขนาดนี้ หรืออาจจะบอกได้ว่า คนบางคนนั้นหลีกเลี่ยงการพบปะกัน อีกวงการหนึ่งอย่างสุดกำลังด้วยซ้ำ แต่ว่าตัวก็มาแล้วต่างฝ่ายต่างก็แนะนำกันเองแล้ว คุณจะหมุนตัวเดินกลับไปได้หรือ ในโลกนี้ไม่มีใครทำตัวแบบนี้กันหรอก หรือต่อให้คุณไม่เคยชอบใจพี่ฉินคนนี้เท่าไหร่ แต่ในงานเลี้ยงก็ยังมีคนที่คุณอยากพบอยู่นี่ อาศัยอาหารมื้อนี้ ยักษ์ใหญ่จากการเมืองกับการค้าจึงรู้จักการสื่อสารกัน แลกนามบัตรและเบอร์โทรศัพท์กัน ผู้แทนราษฎรก็ได้คบหานักธุรกิจมากยิ่งขึ้น รัฐมนตรีหวังอาจยังต้องใช้ผู้แทนถงคอยช่วยเหลือเวลาถูกอภิปรายอีกด้วย ส่วนอะไรที่ช่วยเหลือได้ไม่ทั่วถึง ฮ่าฮ่า อาจจะได้รับการตกปากรับคำจากพี่ฉินว่า มีอะไรต้องการให้รับใช้ ธุระต้องสะสาง ข้อมูลให้สืบค้น ตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีจะซื้อบ้าน จนถึงจองห้องพักตากอากาศ ขอให้บอกข้าน้อย รับรองว่าจะจัดการให้ในทันที คุณจะพบว่าที่แท้ในโลกนี้ยังมีซอยแคบหลืบลึกอีกมากมายเหลือเกิน ที่รถตำรวจขับเข้าไปไม่ถึง มอเตอร์ไซค์ของสายตรวจก็ขี่เข้าไปไม่ได้ มีแต่จักรยานเท่านั้นจึงจะผ่านเข้าไปได้ ในโลกนี้ยังมีปัญหาชนิดที่ระบบออฟฟิศสะสางสามปีก็ไม่จบ แต่แค่พี่ฉินออกหน้าสามวันก็เรียบร้อย ขุนนางใหญ่อ้วนพี นายหน้ากระเป๋าตุง นักการเมือง นักธุรกิจ นักเลง ผู้แทนราษฎร ฮั้วกันได้อย่างไร รู้จักกันได้อย่างไร อาศัยคนกลางอย่างอาเมยคอยสาวด้ายสนเข็มนี่เอง ช่วยลากคนที่ปกติไม่มีวันเจอกัน แต่มีความต้องการ กันและกันมาก ให้มาอยู่รวมกันด้วยกลอุบายที่แสนเรียบง่ายเป็นธรรมชาติ เขาย่อมได้ประโยชน์ด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย เขาเป็นเหมือนนายหน้าในประเทศจีนสมัยยุคกุ่งกึ่งเมืองขึ้นฝรั่งมังค่าที่ไม่รู้จักประเทศจีนเลยแม้แต่น้อยเหล่านั้น อาศัยนายหน้าชาวจีนที่รู้จักฟุตฟิตฟอไฟเล็กน้อย พาเข้าสู่สังคมประเทศจีนทีละน้อย คนในพื้นที่หากไม่ผ่านนายหน้าก็ไม่มีโอกาสพบนายฝรั่ง นายฝรั่งหากไม่ผ่านนายหน้าก็ทำธุรกิจไม่ได้ ปลายราชวงศ์ชิง ต้นปีหมิ่นกั๋ว นายหน้าตั้งเท่าไหร่ที่ร่ำรวยด้วยเหตุนี้ ไม่เพียงแต่ร่ำรวยเท่านั้น ยังขยายมาสู่แวดวงการเมือง สร้างอิทธิพลใหญ่โต ใครๆก็เป็นนายหน้าได้ แน่นอนเมื่อคุณมองจากอีกมุมหนึ่งท่านรัฐมนตรีหวัง ท่านประธานจาง และท่านผู้แทนถง แม้ว่าพวกเขาจะได้รู้จักเส้นสายใหม่ๆ แต่ตัวเขาต้องเสียหายหรือไม่ เมื่อวันหนึ่งเกิดคดีขึ้นบางอย่าง มีข่าวรั่วว่าคนนั้นกับคนนี้เคยกินข้าวด้วยกัน พร้อมกับแสดงรูปถ่ายของวันนั้น และหลักฐานว่าภายหลังมีการติดต่อกัน พวกเขาทั้งหมดจะไม่ตกกระไดพลอยโจรไปด้วยหรือ คุณอาจจะพูดว่า ฉันเป็นแค่ประชาชนคนเดินดินธรรมดา ไม่จำเป็นต้องหานายหน้า และไม่มีปัญญาคบหาคนใหญ่คนโต แต่คุณก็ต้องรู้ไว้ว่า ทุกๆหัวมุมถนน ต่างก็มีคนอย่างอาเม่ยอยู่ทุกที่ทุกเวลา ยกตัวอย่างเช่น คุณนายคนหนึ่งจะเปิดโต๊ะแชร์ เธอรู้จักคนไม่เยอะ คนที่ไว้ใจเธอก็ยิ่งน้อย แต่เธอฉลาด เริ่มจากไปหาเถ้าแก่เนี้ยร้านขายของชำ เพราะความขยันและซื่อสัตย์ของเถ้าแก่ กับเถ้าแก่เนี้ยร้านขายของชำ ที่เปิดร้านขายของมานานนับสิบปี เป็นที่ยอมรับนับถือของผู้คนทั้งหลาย เถ้าแก่เนี้ยเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าแก่ของลูกค้าเก่า บวกกับโอกาสทางธุรกิจในอนาคต จึงเข้าร่วมด้วย คุณนายคนนี้ไปหาคุณนายร่ำรวยอีกคนหนึ่ง บอกว่าเถ้าแก่เนี้ยร้านขายของชำเข้าร่วมด้วย ยังชวนเพื่อนสิบกว่าคนมาร่วมด้วย มีคนหนึ่งถึงกับเปียสามคนเดียว ถึงกับเปียสามคนเดียวขาแน่ <laughs> มีคนหนึ่งถึงกับเปียคนเดียวสามขาแน่ คุณนายเข้าร่วมด้วยดีไหม คุณนายร่ำรวยเห็นว่าเถ้าแก่เนี้ยก็เข้าแล้วจึงไม่สงสัยอะไรและเข้าร่วมด้วย คุณนายผู้นี้ก็ใช้ชื่อของคนทั้งสอง ตระเวนชวนต่อไป ซึ่งก็เหมือนกับอาเมิ่ง มิใช่หรือทำหน้าที่หาคนเปียร์แชร์ได้อีกหลายสิบคน หนึ่งขาดสามกลายเป็นสามขาดหนึ่ง สำหรับเรื่องการจัดงานเลี้ยง รวบรวมลายเซ็น ขอรายชื่อผู้ร่วมประท้วง ลงขันกันซื้อของ แม้กระทั่งการเล่นไพ่นกกระจอก เรื่องไหนบ้างที่ไม่เห็นคนใช้กลอุบายนี้ คนนั้นคนนี้มากันครบแล้ว เหลือแต่คุณคนเดียว ถ้าคุณไม่มา สามขาดหนึ่งเราก็เล่นไม่ได้ ถ้าคุณคุยโทรศัพท์ไปถามอีกสองคนที่ถูกอ้าง เกรงว่าพวกเขาก็คงได้ยินมาเหมือนอย่างที่คุณได้ยิน เล่นไพ่นกกระจอกเป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าคุณถึงขั้นต้องเข้าร่วมหุ้นลงทุนลงชื่อ จนท้ายที่สุดพบว่าแท้ที่จริงคนอื่นๆไม่ได้เข้าร่วมด้วยเสียหน่อย สุดท้ายกลายเป็นคุณต้องแบกรับภาระที่เหลือตัวคนเดียว คงจะน่าแค้นใจมิใช่น้อย อ่านเมนูอาหารนอกประตูภัตตาคาร เข้าใจในจุดนี้แล้ว ถ้าหากใครมาบอกว่าใครๆก็เข้าร่วมหมดแล้ว เหลือแต่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้น ขอให้คุณจงอย่าเกียจค้าน แต่จงยื่นมือออกไป กดเบอร์โทรศัพท์ ถามไถ่สักคำว่า จริงหรือไม่ ถ้าหากคุณเป็นนักเขียนชื่อดัง นิตยสารฉบับหนึ่งส่งคนมาขอต้นฉบับ พลางบอกกับคนดังคนนั้นคนนี้ ก็เขียนให้พวกเขาด้วย คุณควรโทรศัพท์ไปถามดูสักคำว่า จริงหรือไม่ นิตยสารฉบับนั้นเชื่อถือได้หรือไม่ ถ้าหากคุณเป็นข้าราชการ มีคนเชิญคุณร่วมงานเลี้ยง คุณควรถามให้แน่ชัดว่ามีการเชิญใครบ้าง จากนั้นสั่งให้เลขาของคุณไปตรวจสอบดู เพียงแค่โทรศัพท์ไม่กี่ครั้งอาจทำให้ความจริงปรากฏ ทำให้คุณลอยตัวจากปัญหาคาราคาซังในอนาคตก็เป็นได้ หรืออาจเป็นเพราะโทรศัพท์ไม่กี่ครั้งนี้ทำให้คุณมองเห็นความจริง ไม่หลงกลผู้อื่น จนต้องเสียชื่อ เปลืองตัว หรือแม้กระทั่งดับสิ้นอนาคต